สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับนพดลเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูแปลงเป็นที่เป็นดอยนะ มีต้นไม้นะฮะล้อมรอบเลยนะครับ ในพื้นที่ดินก็มีต้นไม้นะครับ อ่ามีอยู่สิบห้าไร่นะครับ อยู่บ้านโป่งน้ำตกนะครับตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ห่างจากถนนพหลโยธินแปดกิโลเมตรนะครับ อ่าอยู่บ้านหัวฝายนะครับ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ มีอยู่ด้วยกันในสิบห้าไร่นะครับสามโฉนดนะครับ อ่าที่จริงโฉนดมีสิบสองไร่นะครับ พร้อมที่งอกอีกสามประมาณสามไร่นะฮะขายยกแปลงนะฮะยี่สิบห้าล้านนะครับ เป็นที่ดินที่เป็นดอยเป็นโฉนดนะครับ อีกสามนาทีหรือหนึ่งกิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะถึงที่ดินนะฮะ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
แปลงนี้มีไฟฟ้าติดกับรีสอร์ทนะฮะเหมาะมากสำหรับทำบ้านพักหรือสไตล์รีสอร์ทนะครับ เพราะว่าแปลงที่เป็นดอยแบบนี้ที่เป็นโฉนดไม่ค่อยมีแล้วนะฮะในจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะฮะเลี้ยวขวา อ่าเขาเรียกว่าบ้านดินดอยภูไข่นะครับ
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
อ่าเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรแล้วฮะ หรือสองนาทีนะครับก็จะถึงที่ดินนะฮะ
เบี่ยงซ้าย
ไม่ไกลนะครับจากถนน พหลโยธินใกล้สนามบินใกล้บิ๊กซีสองใกล้ราชภัฏนะครับ
สามร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ให้จำได้ไหมครับที่ดิน อีกประมาณสี่ร้อยเมตรเราไปดูกันนะเป็นที่เป็นยังไงนะฮะ เออเนี่ยเขาจะเนี่ยไปแก้ไป ไป ไปเลย อีกสามร้อยเมตรนะครับก็จะถึงที่ดินนะฮะแถวนี้เป็นโฉนดมีรีสอร์ทเยอะแยะเนี่ยหน้านี่เยอะ
นั่นนี่
เนี่ยถึงแล้วฮะอยู่ขวามือนี่ครับติดกับรีสอร์ทอันนี้นี่
เอาเด็กเอาในซอยเลยอะ
จอดจอดนี้เราจะเลี้ยวเข้านี้นะฮะซอยเล็กๆนี่นะครับ เราจะถึงที่ดินกันนะฮะ
เริ่มเที่ยวเลยนะ
เที่ยวอ่ะ
อืม
พอทางไหนเที่ยวอ่ะเที่ยวเลย
ฮะ จ้า
ข้างในมั้ง
เที่ยวไหน
พอนี่ก่อน
ต้องหันมาเที่ยว
ถึงนี่หรอ
เออเที่ยว
นี่ใช่ทั้งหมดฮะซ้ายมือเนี่ยใช่ทั้งหมดเลย เป็นป่านะเป็นโฉนดเลยนะครับ มันที่ดินอยู่สิบห้าไร่นะเที่ยวกว่า เที่ยวอยู่เที่ยวกว่า จอดตรงนี้เหรอ อ่ะไปดูกันนะครับอันนี้เป็นทางสาธารณะนะฮะ นี่ครับพื้นถิ่นของเรานะฮะจะเป็นเนินสวยอย่างนี้นะครับ เอารถมานี่นะเออฟูวิวผมได้แหละ เออไอเอานั่นตัว เอาโดรนมาตัว อันเนี้ยทางนี้ไม่ใช่หมดนะฮะ เราอยู่ตรงในที่ดินแล้วฮะ เข้าได้ก่อนเราตัวนี้เขาหรอ เออแอร์เข้าได้ละ นี่ฮะที่ที่เป็นป่าแบบนี้นะฮะยี่สิบห้าล้านนะครับสิบห้าไร่นะครับ โฉนดสิบสองไร่นะครับ ที่งอกอีกประมาณสามไร่นะฮะขายพร้อมกันเลยครับยกแปลงนะฮะ ที่เห็นที่ติดนี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะฮะติดถนน ดำเลยนะครับ นี่เจ้าของเขาตัดหญ้าแล้วนะฮะ นะครับพื้นที่ดินสิบห้าไร่นะครับ พื้นที่พัฒนาเรียบร้อยนะครับ เป็นป่าทั้งหมดนะฮะ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถ่ายวิวให้เจ้ครับอยู่นี่
อ๋อเจ้ พบจันทร์นะก็
ใช่ครับ
อ๋อ
มารีวิวให้แกครับ
อันนี้ผมเกตหรือเปล่านะ
ไอ้ ครับ
มันจะมีห้วยนะมันจะมีลูกผีดันดินน้อย
อันนี้มีติดน้ำเลยเหรอ
แต่ก่อนในน้ำมีเดี๋ยวในน้ำแห้งน้ำน้ำยังมาเลยครับ
หมอนะแห้งนะ ครับ เนี่ยพื้นที่สิบห้าไร่สวยเลยครับ เป็นป่าทั้งหมดเลยครับเนี่ย นี่คนดูแลนะ พอดีผมคุยกับแกอยู่นะ แกเพิ่งรถไถมาดันนะฮะ รถเข้าถึงเลยนะครับ ขายอยู่ที่ อ๋อสิบห้าล้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิบห้า ยี่สิบห้าล้านนะครับ ครั้งแรกเจ้าของบอกว่าจะจัดสรรขายว่าไม่ต้องจัดนะฮะ ขายยกแปลงไปเลยนะครับ อยู่ ดอยภูไข่นะครับ ตำบล บ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ห่างจากถนนพหลโยธินแปดกิโลเมตรนะครับ สวยมากครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้านเลยนะฮะ เขาล้อมรอบเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ สวยมากครับ นี่ใครที่ต้องการที่ดินนะฮะ ที่หนีโควิดหนี ห่างไกลผู้คนนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับ น้ำประปามีนะครับ สวยมากๆครับ แต่ราคาก็ อย่างที่ว่า ยี่สิบห้าล้านนะครับ เมื่อก่อนนี้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะฮะ รถไถยังไม่มาดันนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้เจ้าของรถไถมาดันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายบรรยากาศโดยรอบ เป็นภูเขาเป็นเนินเลยนะครับ สวยมากครับ ใครที่ชอบบรรยากาศในป่าไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะ แบบนี้นะหายากแล้วนะครับ ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ในป่านี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโฉนดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันนะครับ เป็นยังไงนะครับ ที่ดินถึงข้างล่างดูป่าไผ่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่สิบห้าไร่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างก็ติดถนนคอนกรีตนะครับ เป็นป่าไผ่เป็นป่านะฮะใน ล้อมรอบเดินภูเขาเลยนะครับทำรีสอร์ทได้นะสบายเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนในป่ากันนะครับเป็นยังไง นี่คือเรารถไถดันบางส่วนนะครับ ในป่าที่เห็นทึบๆนั่นก็ใช่ทั้งหมดเลยนะฮะ บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้นะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับฝนเพิ่งตกใหม่ๆฮะอากาศดีอากาศเย็นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูสวนของป่านะครับ เป็นยังไงนะฮะเห็นว่าคนสวนว่ารถ เดินไปได้นะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นร่องเหมืองนะฮะ แต่เป็นป่าทึบนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ยี่สิบห้าล้านบาทนะครับ สิบสอง สิบห้าไร่นะครับที่ว่าง สามไร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนเป็นด้านในกันนะครับในป่านะในป่านี้อาจจะ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับไปดูความสะดวกสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับ นี่ครับพื้นที่ งามเหรอ
งามก่อนเนาะ
สุดยอดเหรอ
หญ้าหญ้านี่มันต้องได้ได้ปลูกอ่ะหญ้าเกิด
ดิน ดินดีขนาดอะ แค่ว่าอยู่ในป่าหน่อยของป่า เข้าลงตรงไหนกับพวกนี้ ไอ้นั่นไปไหนเนาะ
เมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันออกแล้วปุ่นเนาะ นี่ก็ มีติดลงไงเฮ้ย
ห้วย
เป็นห้วยเป็นเป็นลำเหมืองเก่าเนาะ นี่นี่มีก่อนติดลงมีก่อนต้นไม้ใหญ่ก็มีนี่
โอ้
โอ้ปุ่นเนาะไม่ก็แม่นอ่ะ
โอ้ยพอเห็นแล้ว
ฮะ
เห็นขึ้นมากินกันเนาะ
อะไรอย่างเหรอ
เห็นมากินกินนุ้ยเนี่ยบ้านผมก็เข้าบ้านผมถ้าเป็นบ้านผมก็ ตกขึ้นกันแล้วเนี่ย
มันเป็นยัง
โอ้
เป็นลำห้วยใหญ่นี่ โอ้ขั้นนี้น้ำเหมืองเนาะ อ๋อเป็นลำห้วย
มีน้ำตกมันกันน้ำตกกัน
โอ้ต้นไม้ใหญ่มากครับ
หน้าฝนมันลงหลังหลังน้ำห้วย
อืมตอนนี้หน้าแรงน้ำไม่มีนะฮะ ไปพอข้างคุณอะถนนคุณอะเดินข้างคุณอะ เป็นลำห้วยเนาะ
ไปพี่แจ๊คหรอ
เออ เป็นตอนนี้เจ้าของไถเพียงบางส่วนนะครับเดี๋ยวมาสวนก็เป็นป่าอยู่นะครับ ติดลำห้วยลึกมากนะครับแต่ไม่มีน้ำนะ เดี๋ยวเราไปดูถนนข้างด้านข้างมีอะไรนะ มันมีถนนจริงอะ เดี๋ยวเราไปดูถนนด้านข้างกันนะครับ สุดยอดเนาะไห้ฝรั่งชอบแล้วแน่เนาะ นี่ฮะมีรถเสียงรถอยู่เนี่ย วิ่งอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ถนนด้านข้างกันนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้ทั้งหมดนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับด้านข้างกับด้านหน้านะฮะ ขี้แค่รถเครื่องออกไหนวะ เน้นด้านข้างฮะถนนอยู่ด้านตรงนี้ครับ ตั้งออกมีเฮ้ย ถนนเนี่ยคอนกรีตอยู่ตรงข้างนี่เลยนะครับ หาทางออกดู นี่ฮะถนนอยู่ในตรงนี้ฮะ